คุณผู้ชมครับเราชมทีวีดิจิตอลมานี่ตอนนี้ก็ครบหนึ่งแล้วนะฮะหนึ่งทศวรรษหรือว่าสิบปีแล้วนะครับเมื่อวานนี้กสทช.และคนทีวีครับมีการจัดเสวนาหนึ่งทศวรรษทีวีดิจิตอลปีเจ็ดสองหรืออีกประมาณห้าปีก็จะสิ้นสุดใบอนุญาตแต่ขณะนี้ยังไม่มีความชัดเจนนะครับว่าจะไปต่อในทิศทางใดจะประมูลกันต่อหรือพอแค่นี้ สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.ร่วมกับสมาคมทีวีดิจิตอลและทีวีสาธารณะนะครับจัดงานหนึ่งทศวรรษทีวีดิจิตอล Beyond the Next Step นะครับร่วมการแสดงวิสัยทัศน์อนาคตทีวีดิจิตอลในฐานะโทรทัศน์แห่งชาติทั้งก่อนและหลังการสิ้นสุดใบอนุญาตทีวีดิจิตอลภาคเอกชนในปลายเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับโดยคุณนันทพันธ์แสงชัยผู้ช่วยผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ช่อง Mono29 นะครับพร้อมกับตัวแทนผู้ประกาศข่าวช่อง Mono29 ครับว่าจะเป็นคุณเอกนนทกิจกลมกล่อมคุณนุ่นตะวันรุ่งปริสุทธิธรรมนะครับแล้วก็คุณแบงค์พบเอกนะครับพรพงษ์เมตตาก็ร่วมทำหน้าที่เป็นพิธีกรในงานนี้ด้วยนะครับซึ่งทางด้านของนายแพทย์สรณะบุญใบชัยพฤกษ์ครับประธานกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.ก็กล่าวถึงทิศทางทีวีดิจิตอลในอนาคตนะครับว่าหลังหมดอายุสัญญาทีวีดิจิตอลในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ยังบอกทิศทางไม่ได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ว่าตามกฎหมายเนี่ยต้องมีการประมูลคลื่นความถี่ครับซึ่งเรื่องนี้อาจจะต้องมีการแก้ไขกฎหมายและรัฐบาลก็ต้องเข้ามาดูด้วยครับ
คลื่นเนี่ยเป็นสมบัติของชาติ เพราะฉะนั้นกฎหมายเขียนไว้ว่าคลื่นเนี่ยจะต้องประมูล ก็ขึ้นอยู่ว่าจะเป็นประมูลวิธีไหน หรือถ้าไม่ประมูลเราก็คงจะต้องนะครับว่าต้องไปแก้กฎหมาย นะครับคลื่นนี่ว่าจะให้ใครไปใช้โดยใช้ใบอนุญาตได้เลย แล้วก็มีค่าตอบแทนอย่างไร เพราะฉะนั้นกฎหมายเป็นสิ่งสำคัญที่จะเป็นตัวบอก ตอนนี้เราคงต้องทำงานร่วมกันกับสมาคมทีวีดิจิทัล แล้วก็ดูเทรนด์ นะครับเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปอย่างไร นะครับความนิยมในในผู้บริโภคนั้นเป็นอย่างไร นะครับ ถ้าจะให้ฟันธงเพื่อจะวางแผนห้าปีนะมันทำไม่ได้
ด้านนายสุภาพคลี่ขจายนะครับนายกสมาคมโทรทัศน์ระบบดิจิตอลประเทศไทยก็เผยครับว่าหากเสนอแก้กฎหมายรัฐสภาคงไม่ขัดข้องเพราะว่าเชื่อว่าที่ผ่านมาผลการประมูลทำให้เกิดความเสียหายแก่ผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมทีวีมากแค่ไหนแต่ประมูลซ้ำก็เชื่อว่ากสทช.คงได้เงินไม่มากเหมือนแต่ก่อนครับ
ผมว่าสภาคงไม่ขัดข้อง เพราะว่าสมาชิกสภาก็คงเห็นแล้วว่าที่ผ่านมาเนี่ย ผลจากการประมูลเนี่ย มันทำให้เกิดการเสียหายความเสียหายแก่ ผู้ประกอบการ อุตสาหกรรมทีวียังไงได้เห็นแล้ว ได้เห็นแล้ว ฉะนั้นถ้าจะให้ประมูลซ้ำ ก็ทำผิดซ้ำและถ้าประมูลซ้ำผมก็เชื่อว่า รัฐบาลก็ได้กสทช.ก็ได้เงินไม่มากหรอก
หลังปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับทางคุณสุภาพเองก็บอกว่าหากมีการแก้กฎหมายเกิดขึ้นจริงและออกอากาศตามปกติสถานีโทรทัศน์ทุกช่องคงเดินหน้าต่อใบอนุญาตต่อไปนะครับซึ่งจากนี้ก็คงต้องดูระหว่างผู้ประกอบการและกสทช.ว่าจะต่อใบอนุญาตแบบไหนข้อกำหนดเป็นยังไงนะครับแล้วก็ต้องมีการหารือกันซึ่งทางสมาคมนะครับก็จะมีการนัดคุยกับประธานกสทช.อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะนี่ก็เป็นงานนะฮะหนึ่งทศวรรษทีวีดิจิตอลนะครับผมที่จัดขึ้นเมื่อวานนี้ครับ